รื่องสำคัญจะเข้าวาระเหมือนกัน
เรื่องอะไรครับ
เรื่องของการแก้ไขม272จำได้หรือเปล่าที่คณะ
272เรื่องอะไรเอ่ย
ค่ะ อันนี้นี่เราเป็นทั้งคนรายงานและเป็นแหล่งข่าวด้วยนะถามเพิ่มเติมได้นะคะ
อ๋อครับ อ่าเป็นโจทก์หรือเป็นจำเลยหรือเปล่าฮะอ๋อจำหน้าสว
272 คือการตัดอำนาจสว เป็นคณะผู้ริเริ่มเข้าชื่อ
ฮะ อ่าอ่าครับอืมอืม
นำโดยรองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร
ครับ
คือที่มาที่ไปของการยื่นแก้รัฐธรรมนูญมาตรานี้มันมาจากนี้จริงๆแล้วไม่ใช่คณะนี้เริ่มยื่นเป็นคณะแรกนะ
อืมอืม ครับ
มีคนยื่นมาเยอะแล้วแม้แต่พรรคฝ่ายรัฐบาลเองอย่างภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ก็เคยยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีมาตรานี้อยู่ด้วย
ครับ อ
คือการตัดือำนาจสวในการร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ม ครับ
ซึ่งอำนาจนี้เนี่ยมันก็มีที่มาจากบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยแหละ
อืมอืมฮึ
ที่ตอนนั้นไปถามประชาชนไว้ตอนประชามติ
ครับ
ว่า เพื่อให้ประเทศเปลี่ยนผ่านอย่างราบรื่นเนี่ยแล้วก็การปฏิรูปเป็นไปตามแผนเนี่ย
อืม
ท่านเห็นสมควรให้ รัฐสภาร่วมกันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า
อืมอืม
ซึ่งประชาชนไม่รู้อ่านเข้าใจไหมนะว่าหมายถึงว่ารวมให้สว250
ครับ
คนจากการแต่งตั้งของหัวหน้าคสช.เนี่ยมาร่วมโหวตเลือกด้วย
อืมผมว่าตอน
เมื่อกี้นี้เราก็พูดประโยคนั้นจากความทรงจำอะประโยคจริงมันซับซ้อนกว่านั้นอีก
อ่า ฮะ
ฮะก็คือก็จะแก้มาตรานี้แหละเพราะว่าถ้าเกิดว่าสว250 คนมาร่วมโหวตเลือกนายกได้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเอาคนจากการแต่งตั้งอะ มารวมกับคนจากการเลือกตั้งคือสสอีก500 คนเราก็ร่วมกันโหวตเลือกนายกนะคะหลายๆคนก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปตามครรลองประชาธิปไตยเพราะคนที่เป็นผู้นำประเทศเนี่ยควรจะมาจากการเลือกของผู้แทนประชาชนล้วนๆหรือเปล่า
อืม อืม อืม
นะแต่ว่าหลังจากการเสนอแก้ไขกฎหมายโดยหลายๆกลุ่มรวมทั้งฝากฝ่ายค้านและรัฐบาลเองแล้วมันไม่เป็นผลเพราะเสียงสวสนับสนุนไม่พอเนี่ย
อืมฮึ
ภาคประชาชนคณะนี้เนี่ยก็เลยขอลองอีกรอบหนึ่ง
อืมอืม
แต่รอบนี้ไม่มัดรวมกับมาตราอะไรเลย
อืม
ขอมาตรานี้และประเด็นเดียวคือแค่ตามหน้าสวโหวตเลือกนายกแต่สวยังอยู่และยังปฏิบัติการทุกอย่างได้เหมือนเดิม ยกเว้นว่าโหวตเลือกนายกด้วยไม่ได้นะคะเราก็เลยมีการเข้าชื่อกันตามกฎหมายค่ะเพราะว่าในพรบเข้าชื่อเนี่ยบอกว่าถ้าอยากแก้รัฐธรรมนูญให้รวมชื่อมา
อืม ครับ
50,000 คนเสนอสภาได้
อืมฮึ
และสภาจะเป็นผู้พิจารณา ก็คือเป็นการประชุมร่วมทั้งสสสวคือรวมกันเป็นรัฐสภา
อืม
จะพิจารณา
อืม
ก็รวมชื่อได้ 70,000 กว่าคนเรียบร้อยยื่นสภาเรียบร้อยประธานสภาบรรจุวาระในที่สุด ดังนั้นวันที่ 16 ถึง 17 มิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะสภาจะพิจารณาเรื่องนี้
เรื่องสำคัญเลยนะฮะเนี่ย
ใช่
อืมคือจริงๆมันดูเงียบๆเนาะทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่หลายคนน่าจะออกมาเชียร์นะ
เรื่องสำคัญ ใช่แต่หลังจากวันนี้น่าจะไม่เงียบแล้วเพราะว่าเมื่อวันนี้เองอะนะคะทางอาจารย์สมชัยก็ได้โพสต์ Facebook บอกว่าข่าวดีครับ
ครับ
ได้รับการประสานจากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแล้ว เรื่องการเข้าชื่อของประชาชน เพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ตัดอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรี จะบรรจุเป็นเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมรัฐสภาในวันที่ 16 ถึง 17 มิถุนายน 65 ต่อหลังวาระพิจารณาวาระ 2 และ 3 กฎหมายลูก พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะคะ ว่าด้วยการเนี่ยแหละได้มาของสส แล้วก็เรื่องของกฎหมายพรรคการเมือง
อือฮึ ครับ
ดังนั้นหากพรปสสผ่านแก้เป็นบัตร2ใบจะหารร้อยหรือ500ก็แล้วแต่
อืมอืม
พรบพรรคการเมืองผ่าน กระบวนการทำ primary vote ผ่อนคลายขึ้น ก็ถึงวาระตัดอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรี
ครับ
ที่หากผ่านการลงมติเลือกนายกหลังเลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นการลงมติด้วยเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น
อืม นะอันนี้ก็พูดตามหลักการมันก็ถูกต้องแหละแต่ว่าถ้าในเชิงของอำนาจน่ะเขาจะยอมเหรอ
ก็นั่นก็คือคำถามที่หลายๆคนถามเพราะว่า
เอ อ
คุณจะตัดอำนาจสวเนี่ย คุณต้องการมือของสวมายกให้ตั้ง 84 เสียง
อืม
คุณจะมีไหม บอกว่าก็ต้องตั้งคำถามกลับไปที่สวว่าท่านใช้เหตุและผลกับเรื่องนี้ยังไง
อืมนะ นั่นแหละ
ถ้าคิดว่า ผู้นำรัฐบาล ผู้ที่ใช้อำนาจรัฐแทนประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายบริหารเนี่ย ควรจะมาจากการเลือกของประชาชน
อืม
ก็ต้องพิจารณาว่าตัวเองควรจะมีอำนาจนี้ต่อไปไหม
อืมนะฮะมันก็ต้องรอดูแหละว่าสวจะมีท่าทียังไงบ้างเพราะสุดท้ายก็ต้องใช้เสียงเขาในการล้มอำนาจเขาเอง
ใช่ไหม ใช
มัน่เป็น mission ที่ impossible เหมือนกันนะผมว่า
<laughs> แต่เราก็มีหวังอะนะ เพราะว่า
<laughs> ฮะ
คือถ้ามันทำได้มันจะเปลี่ยนซีนของการเข้าสู่อำนาจครั้งหน้าไปเลยนะ
อืมอืม
ก็ลองคิดข้ามช็อตไป สมมติว่ามีการเลือกตั้งวันนี้
ครับ
เราก็เลือกแล้วพรรคไหนจะได้เสียงเท่าไหร่ก็ตามอะ
อืม
เราก็มีคนแข่งกันตั้งรัฐบาล
ครับ
ข้างหนึ่งมีพลเอกประยุทธ์ อีกข้างหนึ่งไม่มี
อืม
คุณคิดว่าถ้าคุณเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง อื่นๆน่ะ
อืม
คุณจะเลือกไปเข้าข้างไหนอะ ในเมื่อคุณรู้แล้วว่าพลเอกประยุทธ์มีตุนอยู่ในกระเป๋าแล้ว 250 เสียง
ใช่
ถ้าสวยังมีอำนาจนั้นอยู่
ตุน
วิธีคิดของพรรคการเมืองมันก็จะเป็นแบบนี้ไง
อืมอืม
ก็จะคิดโดยทด 250 เสียงไว้ในใจ แล้วเขาจะเลือกไปเข้าข้างไหนก็แล้วแต่
อืมฮึ
แต่ถ้าไม่มีอำนาจนี้แล้ว ถ้ามาตรานี้ถูกแก้ไขได้สำเร็จ วิธีคิดของหัวหน้าพรรคการเมืองจะเป็นยังไง
มันก็จะเลือกตรงไปตรงมามากขึ้นนะ อืมเนี่ยแหละ
ใช่
ก็ต้องรอลุ้นนะฮะเรื่องนี้
ดังนั้นมันสำคัญ มันสำคัญ
เออนะครั้งหนึ่งเราก็เคยพูดเรื่องนี้กันมาเยอะมากอะนะมีการชุมนุมมีอะไรกันมากมายแต่สุดท้ายมันก็ลืมลืมล้มล้มหายไปเนาะ
ค่ะ เหมือนกับว่า
แล้วนี่ก็ฟื้นกลับขึ้นมาใหม่
เหมือนกับว่าหลายคนรู้สึกว่ามันไม่สำคัญหรือเปล่า
ถ้าตอนนี้เรื่องนี่คือเรื่องสำคัญ นี่คือเรื่องที่สำคัญมากนี่คือโครงสร้างทางการเมืองถ้าอยากที่ให้เป็นประชาธิปไตยคุณต้องจัดการตรงสวตรงนี้ให้ได้ก่อนเลยนะ นะฮะอ่ะแต่ก่อนที่จะมาเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นกว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยก็ต้องเดินไปข้างหน้าสู่การฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยแล้วล่ะ
ค่ะ